เอเมนเราขอบคุณพระองค์ ขอพระวิญญาณของพระองค์ที่เคลื่อนไหวท่ามกลางเราทุกคน ขอพระองค์ทรงสถิตในดวงใจของเรา ที่ใจของเราจะมีความเชื่อ ใจของเราจะไม่กลัวสิ่งใด แต่จะยำเกรงพระยาเวห์เพียงผู้เดียว ฮาเลลูยาเรารักพระองค์ ขอพระองค์ทรงปกคลุมท่ามกลางเราทุกคนทั้งหลายที่นี่ ที่พระองค์จะทรงอวยพร ครอบครัวของผู้ที่เชื่อในพระองค์ ที่พระพรของพระองค์จะไหลมาเทมา แก่ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์ วันนี้ที่เราเข้ามานมัสการพระองค์สรรเสริญพระนามของพระองค์ ฮาเลลูยา เราร้องร่วมกันว่าเอเมน อาเมน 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 เอเมน อาเมน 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 ทรงอวยพร และคุ้มครอง ขอพระพักตร์พระองค์ทอแสง พระสิริบนเรา ทรงดำรง พระเมตตา ให้สันติสุขทรงอวยพร ทรง อวยพร และคุ้มครอง ขอพระพักตร์พระองค์ทอแส ง พระสิริบนเรา ทรงดำรง ด้วยพระเมตตา ให้สันติสุข อาเมน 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 ขอทรงประทานเทความโปรดปรานลงบนชนชาติที่ทรงเลือกไว้จากอีกครอบครัวสู่อีกครอบครัวจากอีกรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่งขอทรงนำหน้าเดินอยู่เคียงข้างดำเนินท่ามกลางด้วยพระสิริขอทรงป้องกันในทุกทิศทางทรงอยู่กับเราทรงอยู่กับเราวันในรุ่งเช้าในยามค่ำคืนวันที่กลับมาวันที่จากไปวันที่ชื่นชมวันที่เสียใจทรงอยู่เพื่อเรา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  อาเมน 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 อา เมน อาเมน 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 อาเมนสรรเสริญพระองค์ อาเมน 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 ทรงอวยพร และคุ้มครอง ขอพระพักตร์พระองค์ทอแสง พระสิริบนเรา ทรงดำรง ด้วยพระเมตตา ให้สันติสุข อาเมน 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 อา Amen, Amen, Amen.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 
เอเมน พระเจ้า พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายสรรเสริญพระนามของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงประทาน ขอเทความโปรดปรานของพระองค์ลงมาบนชนชาติ ขอเทความโปรดปรานของพระองค์ลงมาชนชาติที่พระองค์ทรงเลือกไว้ พระบิดาเจ้าข้าจากครอบครัว จากครอบครัวที่นี่ จากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง พระเจ้า จากครอบครัวแห่งนี้ ขอพระเจ้าทรงนำหน้า และขอพระเจ้าทรงเคียงข้างพวกเขา ขอดำเนินอยู่ท่ามกลางพวกเรา ขอพระสิริของพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางครอบครัวที่นี่ ข้าแต่พระเจ้า ถึงแม้ว่าข้าพระองค์เป็นชนชาติเล็กน้อย แต่พระเจ้าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ลุกขึ้นและฉายแสง พระเจ้า จากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง ข้าพระองค์เชื่อมั่นว่าพระองค์จะโปรดประทานฤทธานุภาพของพระองค์ลงมาท่ามกลางครอบครัวที่นี่ทุกๆครอบครัว ทุกๆเผ่า ทุกภาษา ทุกหมู่ ทุกเหล่า ทุกหมู่บ้าน ทุกตำบลที่พระองค์ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้อยู่และได้ครอบครอง ข้าพระองค์เชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมอบสิทธิอำนาจนั้นให้กับ พวกเขาเรียบร้อยแล้ว พระเจ้าวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขอรับเอาสิทธิอำนาจนั้นจากพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพร และขอทรงนำหน้า ขอพระเจ้าสถิตอยู่ท่ามกลางพวกเรา และขอหีบพระสัญญาของพระองค์นั้นจะเดินอยู่ท่ามกลางครอบครัวของพวกเขา เหมือนที่หีบพันธสัญญาของพระองค์ได้ไปอยู่ที่บ้านของโอเบดเอโดม พระบิดาเจ้าค่ะและที่นั่นเป็นที่แห่งการอวยพร พระเจ้าเราขอเชิญพระสัญญาเชิญหีบพระสัญญาเชิญการทรงสถิตของพระองค์จะประทับอยู่กับครอบครัวและชีวิตของเราทุกคนที่นี่ พระเจ้าข้าพระองค์ขอสรรเสริญและยกย่องพระนามของพระองค์ร่วมกัน ขอพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งพระเจ้าผู้ทรงอำนวยพรแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระเจ้าทรงนำหน้าข้าพระองค์ทั้งหลายให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีชัยชนะในองค์พระเยซูคริสต์และพระบิดาเจ้าข้า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าพระองค์ทั้งหลายจะเดิน ไปกับชัยชนะที่พระองค์ทรงมอบให้กับเราเพราะข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นคนของพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นคนที่ถูกไถ่แล้วและข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นลูกของพระเจ้าข้าพระองค์ไม่ได้เป็นทาสแต่ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นไทในองค์พระเยซูคริสต์ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นลูกของพระเจ้าและข้าพระองค์ทั้งหลายไม่มีใครสักคนเดียวในที่นี้ที่จะเป็นลูกกำพร้าเขาเป็นลูกของพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าที่สมบูรณ์เป็นพ่อผู้ทรงสมบูรณ์ของเราไม่มีใคร ที่จะเป็นลูกกำพร้าอีกต่อไปลูกขอกล่าวห้ามและขอขนาบขอสั่งทำลายป้อมปราการต่างๆ พระองค์เจ้าค่ะที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากความคิดของเราหรือไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับสถานการณ์หรือสิ่งแวดล้อมใดๆก็ตาม สิ่งเหล่านั้นเราจะไม่มองดูมันจะไม่มีสิทธิ์มันจะไม่มีอิทธิพลเหนือเราเพราะพระเจ้าอยู่ท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ทรงดำเนินอยู่ที่นี่แล้วเวลานี้พระองค์ทรงดำเนินอยู่ท่ามกลางเรา และพระองค์เวลานี้พระองค์ทรงส่งทูตสวรรค์ของพระองค์มาปรนนิบัติเราทั้งหลายพระองค์อยู่ที่นี่ร่วมกันทูตสวรรค์อยู่กับเราที่นี่และร้องเพลงนมัสการร่วมกันในที่นี่สถานที่แห่งนี้พระองค์ทรงสถิตอยู่และพระองค์กำลังเคลื่อนไหวพี่น้องขอพระเจ้าสัมผัสเรา พระเจ้าขอพระเจ้าดำเนินอยู่ท่ามกลางข้าพระองค์ พระเจ้า พระเจ้าขอทรงดำเนินอยู่ในใจของข้าพระองค์ เดินไปกับเราพระองค์เจ้าค่ะ พาเราไปยึดครอง พาเราไปบุก ทำลายศัตรูเหล่านั้น รบเคียงข้างเรา พระเจ้า พระองค์อยู่ในเราเวลานี้ พระองค์จะทำงานเมื่อท่านยอมให้พระเจ้าทรงทำ พระองค์จะอยู่กับคนที่ยินยอม พี่น้อง ยินยอมกับพระองค์ และให้พระองค์ทำงานในเรา อย่าขัดขืนพระองค์ยินยอมต่อพระองค์ในเวลานี้ พระเจ้าต้องการนำหน้าท่านพระเจ้าต้องการรบ แทนท่าน สงครามนี้ไม่ใช่สงครามของเราแต่เป็นสงครามของพระเจ้า มอบให้พระองค์เถิด มอบให้พระองค์ และเดินไปกับพระองค์ ฟังพระองค์ยินยอมพระองค์ เข้าใจพระองค์ ขอทรงอวยพร ขอทรงคุ้มครอง ขอทรงอยู่ท่ามกลางเรา ข้าพระองค์ทั้งหลายสรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระองค์และสรรเสริญพระองค์ขอบคุณในความรักของพระองค์ขอบคุณในการครอบครองของพระองค์ขอบคุณในสิทธิอำนาจที่พระองค์มอบให้ข้าพระองค์พระบิดาสรรเสริญสรรเสริญพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายโมทนาพระคุณของพระองค์ร่วมกัน และอธิษฐานมอบวางทุกสิ่งอย่างนี้ไว้กับพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูเอเมน